สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเปิดกล่องแกะดูลำโพงจากแบรนด์ที่ใครๆก็รู้จัก Marshall Emberton ทรี นั่นเอง ใครที่เป็นสายท่องเที่ยวเดินทาง หรือชอบฟังเพลง หรือสายปาร์ตี้ตัวจริงต้องห้ามพลาด ตามมาดูกันเลย ดูเท่แบบวินเทจ แต่ก็ทันสมัยไปพร้อมกันตามสไตล์ Marshall ตัวเครื่องยังแข็งแรงทนทาน แถมยังกันน้ำได้อีกนะพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกสุดๆ มา unbox กันสักหน่อย เปิดกล่องมาก็เจอกับตัวลำโพง สายชาร์จ ยู เอส บี ซี และคู่มือการใช้งานตามมาตรฐานเลยค่ะ วิธีสังเกตของแท้ต้องมีสติกเกอร์ที่มุมกล่องเป็นโลโก้ Ad Asia ด้วยนะคะ วิธีเชื่อมต่อก็ง่ายมาก ๆ ด้วยเทคโนโลยีบลูทูธ แอล อี Audio แค่เปิดบลูทูธก็สามารถเชื่อมต่อได้เลย แถมยังรองรับบลูทูธ ห้าจุดสาม อีกด้วย เร็วแรงสุด ๆ สามารถเชื่อมต่อและแชร์เพลงด้วยเทคโนโลยี Auracast แบตเตอรี่ก็อึดทนมาก ฟังเพลงได้ยาวนานสูงสุดถึง สามสิบสอง ชั่วโมง หรือจะชาร์จแค่ ยี่สิบ นาทีก็สามารถฟังเพลงยาวนานได้ต่อเนื่องถึง หก ชั่วโมงเลยทีเดียว เหมาะกับสายท่องเที่ยวสุด ๆ เสียงคือดีเกินคาด ด้วยเทคโนโลยี True Stereophonic ทำให้ได้เสียงที่กว้างและสมจริง balance เบสได้อย่างชัดเจน เหมือนกำลังฟังดนตรีสดเลยค่ะ เพิ่มทุกอรรถรสในการฟังเพลง Driver Dynamic และ Passive Radiator ทำงานได้อย่างลงตัว ช่วยให้เสียงเบสแน่นกระชับ เสียงกลางใส และเสียงสูงโปร่งชัดเจนทุกโน้ต แถมยังปรับแต่งเสียงได้ตามใจชอบด้วย Equalizer ผ่านแอปพลิเคชันระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด อีกนะ ลงน้ำได้ถึง หนึ่ง เมตรเลย แถมยังมีไมโครโฟน built-in อีกด้วย รับสายโทรศัพท์ได้สบายๆ สรุปแล้ว Marshall Emberton ทรี เป็นลำโพงที่เหมาะกับสายเดินทางที่ชอบฟังเพลงจริงๆ ค่ะ ทั้งดีไซน์ที่เท่ เสียงที่ยอดเยี่ยม แบตเตอรี่ที่อึดทน และฟีเจอร์ที่ครบครัน ถ้าใครกำลังมองหาลำโพงสักตัว แนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ IT City ทุกสาขา หรือช่องทางออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ ที ซิตี้ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย